เข้าสู่ช่วงที่สามของรายการเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับ มีสาระ ทางด้านการเกษตร มีข่าวสารทางด้านเกษตรก็สนุกสนานครับ ยอมรับว่าก็ได้พูดได้คุยอะไรหลายสิ่งที่ที่เป็นประโยชน์ที่น่าจะรับรู้น่ารับฟัง สำหรับ เบรกที่สามผมก็ยังอยู่กับคุณพิสิทธิ์แทนทิว โดยวันนี้คุณพิสิทธิ์มีเรื่อง เกษตรกรไทย ยิ่งปลูก ยิ่งจน ไม่มียิ่งปลูกยิ่งรวยบ้างเหรอ เดี๋ยวจะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ดิจิตอล
ยากอะนะจิตจะเป็น คือคือเราทุกคนก็หวังอยากจะให้ให้เห็นแบบนั้นนะ
เออ
อยากเห็นอยากเห็นเกษตรกรนะจิตกินหรูอยู่สบายอยากเห็นเกษตรกรไปนั่งจิบไวน์ชมวิวอยู่บรรยากาศดีๆนะจิตเคยเห็นไหมเกษตรกรกินหรูอยู่สบายแล้วไปนั่งจิบไวน์ชมวิว
เออ ใช่ใช่
คุยกันอยู่เพลินๆในเธคในผับอะไรเงี้ยผมว่าไม่น่าจะมีนะ หรือถ้ามีเราก็อาจจะไม่เห็นหรือถ้ามีก็อาจจะเป็นชีวิตของฟาร์มฟลุกอะไรก็แล้วแต่ทีนี้มาดูกันว่า
โอ้ ถ้า
เกษตรเกษตรกรยิ่งปลูกยิ่งจนนี่มันเป็นยังไงณณณจิตคือจริงๆอ่ะผมก็ไม่อยากเอาข่าวที่มันเป็นดูเหมือนข่าวร้ายมาเล่านะแต่ณจิตคิดว่าประเทศไทยผมถามจริงๆนะจิตประเทศไทยมันมีข่าวดีอะไรสักเท่าไหร่
เออ เออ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  ไม่ไม่
มัน
ถ้าบอกว่าเกษตรกรไทยยิ่งปลูกยิ่งรวยก็มีคนเชื่ออีก
ไม่มีคนเชื่ออีก
เออ ก็อย่างนี้อีก
แต่ว่าจริงๆเนี่ยถ้าถามว่า สามารถทำให้ เกษตรกรยิ่งปลูกยิ่งรวยทำได้ไหมทำได้นะจิต
อ่า อ่า
อ่ะทีนี้ประเด็นปัญหาตรงนี้ผมผมยังไม่พูดประเด็นนั้นก็เอามาพูดประเด็น
อ่าอ่า
ที่เราตั้งหัวข้อวันนี้ว่าเกษตรกรไทยยิ่งปลูกยิ่งจนเนี่ยนะ
ครับครับ
คืออันเนี้ย มันเป็นข้อมูลที่ ส่วนหนึ่งเนี่ยทางรองศาสตราจารย์ดรวิษณุอัฐวานิชเนี่ยนะซึ่งเป็นอาจารย์คณะเศรษฐศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เนี่ยเป็นผู้
อืมอืม
เป็นผู้เชี่ยวชาญงานวิจัยด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการเกษตรเนี่ยนะ
ครับ
ผมผมเอาข้อมูลตรงนี้เนี่ยที่ทางไทยรัฐเขาเขียนออกมาเนี่ยนะ อันเนี้ยทั้งหมดที่จะมาคุยเนี่ยทั้งหมดที่จะมาคุยเนี่ยมาเล่าสู่กันฟังเนี่ยนะ
มาเล่าสู่กันฟังครับ
มันเป็นสิ่งที่นักวิจัยเขาเขาเขาวิจัยออกมาเนี่ยจิต
อืม
เพราะฉะนั้นเราเราต้องอ้างถึง อาจารย์ท่านอย่างที่ได้เอ่ยชื่อไปสักครู่เนี่ยรองศาสตราจารย์ดรวิษณุอัฐวานิชนี่นะ
ครับ
ทีนี้เรื่องของเรื่องเนี่ยเกษตรกรบ้านเราเนี่ยนะจิตยิ่งทำยิ่งจนนี่นะอย่างปีเนี้ยอย่างปีเนี้ยถ้าเทียบกันเนี่ยนะจิต
อืม ครับ
ปีหกห้าเนี่ยจะคือเป็นปีที่เกษตรกรเจอปัญหาเยอะปัญหาใหญ่มากก็คือเรื่องของ ต้นทุนที่สูงขึ้นนะจิต อ่ะตอนนี้นะจิตไปดูสิ
อืม ใช่ใช่ใช่
ปุ๋ย
ปุ๋ย
ปุ๋ยแพงใช่ไหม
<laughs> ปุ๋ยแพง
ที่เราเพิ่งเล่าไปเมื่อเมื่อวันเสาร์หรือวัน
อ่าเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา
อะไรเนี่ยนะ อ่าปุ๋ยแพงใช่ไหม
ครับ
อ่าอาหารสัตว์แพงใช่ไหมที่เราบอกว่าสัตว์แต่มันกินของนอกอ่ะเรากินมัน
อ่าอ่า อ่า ข้าวโพดอ่ะ
<laughs> แต่มันกินของนอกอ่ะ
<coughs> อืม
มันกินของนอกนำเข้ามามันก็แพงไงแล้วน้ำมันแพงน้ำโดยเฉพาะน้ำมันดีเซลที่มันเป็นต้นทุนเรื่องของการขนส่งการผลิตอะไรทั้งหลายเนี่ยนะ
<laughs> เออ อ่า ใช่ใช่ขนส่งอ่า
แล้วมันไม่มันจะไม่ทำให้เกษตรกรเจอปัญหาได้ไงเจอปัญหาตั้งหลายเด้งอ่ะนี่คือเรื่องใหญ่นะแล้วที่สำคัญนะจิ๊ด
ครับ ครับ
ราคาสินค้าเกษตรเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ
อืม
หรือบางตัวดี แต่เมื่อไปหักลบกลบหนี้นะจิ๊ด
แต่ ครับ
ขาดทุน ขาดทุนเพราะอะไรรู้ไหม
คือมันดีเพราะค่าขนส่งไง มันไม่ดีเพราะว่าต้นทุนอืม
อ่า เนี่ยนะนะจิ๊ดไปมามาดูนะ ปัญหาที่อาจารย์แกรวบรวมมานี่นะ
ครับ
โรคระบาดนะ
อืมอืม
ปัญหาเนี่ยสารพัดปัญหาเรื่องโรคระบาดโรคระบาดไอ้อย่างที่เป็นข่าวใหญ่โตเนี่ยยกยกตัวอย่างแค่เรื่องหมูนี่แค่เรื่องหมูอย่างเดียวอหิวาหมูนะจิ๊ด
อ่าอ่าไอ้ว่าหมูเหรอ
ที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อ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 อะไรเมื่อต้นปีหรือว่าปลายปีที่แล้วอ่ะ
เออ ใช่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 นี่เพิ่งสองสามเดือนนี่แหละ
แล้วมันก็เจ๊งกันระเบิดระเบ้อแล้วส่วนหนึ่งมันก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะไม่ใช่ทั้งหมดแต่ปัจจัยหนึ่งเพราะมันจะมีเรื่องอาหารสัตว์เรื่องยารักษาสัตว์อะไรต่างๆนี่นะนะ
ครับ อ่าอ่าอ่า อ่า
มันทำให้หมูแพงขึ้นมาอยู่ที่กิโลละเท่าไหร่สองร้อย สองร้อยกว่าบาทใช่ไหมหมูหมูหน้า
ใช่ใช่ใช่สองร้อยขึ้นอ่ะ
หมูหน้าเขียงอ่ะอ่าแล้วยังพูดไม่พูดถึงการแข่งขันอีกนะที่มันทำให้เป็นปัญหาเรื่องของเกษตรกรเนี่ยเรื่องอากาศสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงฝนแล้งน้ำท่วมอะไรต่างๆนะชิดมันกระทบหมดเลยนะ
อ่า ครับ อ่าอ่า
เพราะว่าทำแล้วเนี่ยไปเจอน้ำท่วมนี่ก็เจ๊งเจอฝนแล้งก็เจ๊งอย่างเนี้ยนะ
อืมอืม ใช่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 
แล้วยังเมื่อมาเรื่องต้นทุนที่พูดพูดถึงตะกี้ที่ว่ามันมีต้นทุนสามอย่างหลักๆขึ้นมาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยอาหารสัตว์น้ำมันเนี่ย
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยมันเป็นตัวที่วิกฤตทั้งหมดเลยเนี่ยนะ
อืม
ทีนี้ ผมจะมาไล่ก่อนว่าไอ้อันเนี้ยไอ้พวกเนี้ยพูดให้ฟังนะว่านี่มันเป็นสาเหตุสำคัญนี่นะปุ๋ยแพงนี่
ครับครับ
มันมีข้อมูลนะจิ๊ด
ครับครับ
ถ้าเทียบระหว่างมีนาหกสี่กับกับมีนาหกห้ามีนาปีที่แล้วกับมีนาปีนี้เนี่ยนะ
อืมอืม
นี่อย่างปุ๋ยเนี่ยสูตร สองหนึ่งขีดศูนย์ขีดศูนย์เนี่ยปรับขึ้น หนึ่งร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์
<laughs>
เอ่อปุ๋ยปุ๋ยสูตร ศูนย์ขีดศูนย์ขีดหกศูนย์ ปรับขึ้น หนึ่งร้อยห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ปุ๋ยสูตร สิบห้าขีดสิบห้าขีดสิบห้า
โอ้โห
ปรับขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราไม่ต้องไปสนใจสูตรมันนะจะเอาแต่ว่ามันปรับตั้งแต่ห้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ไปจนถึงร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์นะ
ขึ้นเท่าตัว
เกือบหนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะนะชิดอ่า
กับสองเท่า
คือมันแพง คือประเด็นที่สำคัญคือไอ้ปุ๋ยที่มันเป็นต้นทุนหลักสำคัญเนี่ย
ครับ
มันแพงมันขึ้นเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยแต่ท่านนะจิตไปดูราคาสินค้าถ้ามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์น่ะมันขึ้นน้อยมาก
อืม อืมอืมอืม
เนี่ยไอ้พวกเนี้ยพอนะจิตไปหักลบกลบหนี้แล้วเนี่ยมันแทบไม่เหลือกำไรเลย ไอ้ต้นทุนอาหารต้นทุนยาวต้นทุนปุ๋ยต้นทุนยาค่าแมลงเอ้ยแล้วก็ต้นทุนค่าขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยเมื่อไปเทียบกับพืชผลการเกษตรบางอย่างที่ราคามันขึ้นมันดีขึ้นเนี่ยนะ
อืม ครับ อืมอืมอืม
แล้วรายได้ที่เข้ามากับรายจ่ายที่ออกไปเนี่ยปรากฏว่ารายจ่ายมันเยอะกว่ามากเพิ่มขึ้นเยอะกว่ามากนะจิ๊ดแต่ว่ารายได้ที่กับมันเพิ่มนิดเดียว
เออเออ
แล้วมันจะไปเหลืออะไรครับ
รายได้ยี่สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ นี่คือปัญหา
อืม
นี่คือปัญหาสำคัญของเกษตรกรเนี่ยนะจิ๊ดแล้วที่สำคัญปัญหา
ครับครับ
ทีนี้ไอ้นี่มามานี่นี่ว่ากันเฉพาะเรื่องต้นทุนนะ
ครับ
เรื่องที่มันเป็นสิ่งของอะที่ต้องใช้ต้องใส่ต้อง อัดเข้าไปเพื่อให้มันโตให้มันสวยให้มันดีให้มันได้ผลผลิตเยอะอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วเอาไปขายได้กำไรขาดทุนมามันก็อยู่กับตรง วัตถุดิบตรงนี้เนี่ยนะแต่ว่าเรื่องอื่นอีกนะจิ๊ดมันมีปัจจัยอื่นๆเนี่ยถือว่าทำไมเกษตรกรไทย
ครับ
ยิ่งปลูกยิ่งจนยิ่งสู้เขาไม่ได้ยิ่งแข่งขันเขาไม่ได้อะ
เออ เออ
มันเป็นเพราะอะไรนะนั่นเนี่ยพอมาไล่ดูนะจิ๊ดเกษตรกรไทยเนี่ย
เออ อืม
ใช้เทคโนโลยี ได้ประสิทธิภาพต่ำถามว่ามีใช้ไหมมี
เออ
นะจิ๊ดรู้เปล่าว่าเกษตรกรไทยเนี่ยเขารู้จักที่จะเอาแอปพลิเคชันเนี่ยนะซึ่งมันเป็นโปรแกรมแบบง่ายๆในมือถือในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะ
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า
เขาสามารถใช้แอปพลิเคชันกันได้ประมาณ หมายถึงว่ามีมีจำนวนเนี่ยนี่พูดถึงปริมาณนะ
ครับ
ใช้แอปพลิเคชันต่างๆที่เกี่ยวกับการเกษตรเนี่ยประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะจิ๊ด
อืมอืมอืม
เฮ้ยเยอะนะ นะจิ๊ดมันเกือบครึ่งหนึ่งนะ
เยอะสิ เออเออใช่
เยอะนะเอาแล้วทำไมประสิทธิภาพยังห่วยอยู่อ่ะ
เออ
ใช้
<laughs>
แอปพลิเคชันตั้งครึ่งหนึ่งแล้วทำไมมันยังห่วยอยู่
ถาม ถามคำถามยากเหลือเกินถามคำถามยากเหลือเกินทำไมประสิทธิภาพยังห่วยอยู่ <laughs> เดี๋ยวยาวอีก
คือคือแอปพลิเคชันเนี่ยนะจิ๊ดถ้าเรื่องเทคโนโลยีเนี่ยนะมันมันเข้ามาช่วยเนี่ยเดี๋ยวผมจะไล่ให้ฟังเนี่ยมันช่วยอะไรได้อีกเยอะแยะมากมายเนี่ยประเทศที่เขาพัฒนาแล้วเนี่ยเขาใช้เทคโนโลยีมาเพิ่มประสิทธิภาพแต่ของเราเนี่ยมีผู้ใช้เกษตรกรเนี่ย
ครับ อืม อืมอืม
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช้แอปพลิเคชันเป็นก็จริงนะจิ๊ดแต่ใช้ได้มีประสิทธิภาพต่ำคือแอปพลิเคชันเนี่ยมันมีหลายอย่างมันใช้งานได้เยอะ
โอ้โห เออ เออเออ
แต่ไปใช้เป็นไปใช้อยู่เรื่องเดียวนะจิ๊ด
เรื่องไหน
ตรวจสภาพอากาศ คงจะรู้แค่ว่าอากาศร้อนเนี่ยมีฝนตกไม่ตกอะไรอยู่แค่เนี้ยแต่จริงๆเนี่ยแอป
คงจะดูว่าวันนี้ฝนตกกี่เปอร์เซ็นต์
<laughs> ใช่คือแอปพลิเคชันพวกนี้นะจิ๊ดที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยมันอาจจะมีหลายหลายแอปหรือว่าบางแอปอาจจะทำได้หลายอย่างนะเช่นมันไปตรวจมันไปตรวจจับแมลงศัตรูพืชได้
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ อืม
ว่ามีแบบไหนมาอะไรมีเมื่อไหร่อะไรยังไงหรือไปตรวจโรคได้ไปไปไป
เออ อืม
สำรวจเรื่องการที่จะใช้ปุ๋ยว่าจะใช้ปุ๋ยมากน้อยแค่ไหนใช้ปุ๋ยยังไงเนี่ยนะ
เออ
หรือแม้กระทั่งไปวิเคราะห์ค่าดิน
เออก็เนี่ยที่เราที่เราเคยคุยหลายครั้งไอ้เรื่องพวกนี้เออ
ว่าค่าดินแบบเนี้ย เหมาะกับพืชอะไร ใช่
เออ
เนี่ยแอปพลิเคชันหรือว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยนะจิ๊ดมันใช้งานได้เยอะมากแล้วมันจะไปเกี่ยวข้องกับเกษตรแม่นยำ
อืม
เกษตรแม่นยำยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังแล้วมันจะเกี่ยวยังไงคือก็ปรากฏว่าอย่างเนี้ยเกษตรกรไทย
เออ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้แอปพลิเคชันแต่ใช้
ครับ
แค่อยู่เรื่องเดียวคือตรวจสภาพอากาศ
ดูดูฝนตกไม่ตก
อย่างอื่น อย่างอื่นไม่รู้เรื่องทีนี้ไอ้ตรงนี้เนี่ยไอ้เทคโนโลยีพวกนี้นะยึดปัจจุบันเทคโนโลยีการเกษตรเนี่ยการเอาแอปพลิเคชันการเอาปัญญาประดิษฐ์การเอาเครื่องไม้เครื่องมืออย่างพวกโดรนอย่างเงี้ยนะจิต
อ่า ครับ
โดรนสมัยเนี้ยมันเป็นเครื่องบินจะลำเล็กลำใหญ่ก็แล้วแต่ที่มันไปใช้ในการ
อืมอืมอืม อืมอืม
พ่นยาฆ่าแมลงพ่นปุ๋ยหรือว่าไปตรวจนู่นตรวจนี่ในแปลงเกษตรนี่นะพวกเนี้ยมันมี
ครับ อ่า
อุปกรณ์ชิปคอมพิวเตอร์อยู่ข้างในแล้วแต่เขาจะสร้างมันมาแบบไหนเนี่ยมันมีความเก่งความฉลาดแตกต่างกันไปแต่มันเก่งมันฉลาดมันมีมันมีปัญญาประดิษฐ์อยู่ในนั้นด้วยเนี่ยนะมันสามารถทำงานได้หลายอย่าง
ครับ อืม
ทีนี้ไอ้อุปกรณ์เทคโนโลยีเหล่านี้ เกษตรกรไทยส่วนใหญ่ยังไม่ได้เอามาใช้หรือบางส่วนใช้ไม่ไม่เป็นหรือใช้ไม่มีประสิทธิภาพอ่า
ใช้ไม่เป็น อืม ใช้ไม่เป็นว่างั้นเถอะอ่า
ทีนี้ พอใช้ได้ไม่เป็นใช้ได้ไม่เก่งเนี่ย มันก็เลยทำให้เราด้อยเรื่องการทำเกษตรแม่นยำนะฮะ
อืม
ปรากฏว่าเราเนี่ยสามารถใช้ วิธีการแบบเกษตรแม่นยำนี่นะจิต
ครับ
ทั้งประเทศนี่นะเราใช้ได้อยู่แค่ หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง
<laughs>
แล้วนาจิตจะไปเอาประสิทธิภาพทางด้านการเกษตรมาได้ยังไงจะไปสู้เขาได้ยังไงและนี่ก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เรายิ่งปลูกก็ยิ่งจนเพราะเรายังใช้วิธีการเก่าๆเทคโนโลยีเก่าๆ
เออ อ๋อ
ใส่ปุ๋ยแบบเก่าๆ
น้าแมว นิดนึงถ้างั้นฝากท่านดอกไอเตอร์เฉลิมชัยศรีอ่อนที่ว่าจะบุกพันเจ็ดพันตำบลน่ะช่วยคุยเรื่องนี้ให้รู้เรื่องหน่อย <laughs> เออ
ผมว่าด็อกเอ่อด็อกเตอร์เฉลิมชัยไปเนี่ยก็ก็ปวดหัวปวดหัวแน่นอนคือเรื่องมันมันเป็นอย่างนี้นะจิตไอไอเรื่องเกษตรแม่นยำเนี่ยก็คือว่า
เออ
นะจิตสามารถไปเอาเทคโนโลยีสารพัดอย่างเนี่ยเอาไปแอปพลิเคชันเอาอะไรเนี่ยมาใช้เนี่ยนะจิตสามารถรู้ว่าไอ้ดินที่จะไปปลูกเนี่ยมันควรจะปลูกอะไรดีที่สุด
อ่า
แล้วมันมีปุ๋ยมันมีแร่ธาตุอะไรอยู่บ้าง
มันใช่ใช่
มันควรจะใส่ปุ๋ยอันไหนเท่าไหร่ไม่ใช่ไปใส่เอาใส่เอาแล้วมันก็สิ้นเปลือง
เออ เออ
แล้วมันก็ไม่มันก็เกิดผลไม่แม่นยำขึ้นมาเนี่ยแล้วมันไปตรวจโรคตรวจจับแมลงตรวจสภาพอากาศก็จะรู้ว่า
อ่า
มันเป็นโรคไม่เป็นโรคไม่ใช่ฉีด
อ่า
ประทานโทษนะฉีดไปเรื่อย
เออ ฉีดอย่างเดียว
ฉีดยันเตฉีด
เออ
ตะบี้ตะบันฉีดมันก็ศูนย์เปล่าดินะจิตมันเป็นเงินทั้งนั้นน่ะ
นั่นแหละ เออ ใช่ใช่
เกษตรกรน่ะ เกษตรกรคือคือโดยทั่วไปมันก็จนกันเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้วเนี่ย
นะเออเออ
แล้วยังมาซื้อโน่นซื้อนี่ไปฉีดตะบี้ตะบันฉีดโดยที่ไม่รู้เลยว่ามันคุ้ม
ก็ ปุ๋ยก็ไปซื้อเงินเชื่อมา
ใช่แล้วก็ใส่ปุ๋ยเอาโดยที่บางทีใส่เกิน
เออ
โดยที่ไม่รู้ว่าไอ้ในดินน่ะมันควรจะต้องใส่ปุ๋ยเข้าไปอีกเท่าไหร่เออเนี่ย
สิ้นเปลือง อืม ครับ
นี่คือความไม่ไม่มีเกษตรแม่นแม่นยำไงนะจิตแล้วก็ไม่รู้ว่ามันควรจะต้อง
อืม
ปลูกที่ตรงไหนอะไรยังไงมันถึงจะเหมาะ นะแล้วก็แล้วก็
ครับครับ
มันก็มีเรื่องของ เนี่ยอย่างเรื่องเรื่องฝน
เออเออ
เรื่องฝนฟ้าเรื่องการรดน้ำการใส่ปุ๋ยนะจิตมันที่ฝนตกก็ยังรดน้ำอยู่
เอา
แล้วไปรดมันทำไมรดให้มันเกินอ่ะมันไม่ได้ใช้ประโยชน์
เคยเคยเคยลดไงก็เคยลด
อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> เออ
ใช่
งง
เนี่ยแล้วอย่างเราก็ไม่ไม่ใช้เทคโนโลยีไม่เป็นเราก็ไม่สามารถที่จะมาตรวจวัดความชื้นในดินได้เพราะเราไม่มีตัวที่จะไปคือในดินเนี่ยถ้าเราไปวางเซ็นเซอร์เนี่ยมันสามารถรู้ได้เลยว่าความชื้นมันมันมากมันน้อย
อืม อืม อืม
นะมันจะมีผลต่อพืชยังไงอะไรแต่ละตัวอะไรยังไงเนี่ยถ้าเราไม่รู้เราก็แก้ไม่ถูกเราก็จัดการไม่ถูกเราก็จัดการไปตามความเข้าใจของเราซึ่งมันอาจจะผิดถูกมันอาจจะมั่วอาจจะขาดอาจจะเกินอะไรอย่างนี้เนี่ยนะจิต
ครับ
แล้วอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นปัญหานะจิต
ครับ
หรืออย่างโดรนเนี่ยเราก็ใช้กันยังน้อยอยู่โดรนเนี่ยนะโดรนในการพ่นยาฆ่าแมลงพ่นปุ๋ยแต่ว่ามันมีปัญหาอีกปัญหาหนึ่งนะจิตผมก็
อืม
สภาพอากาศนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเดี๋ยวอีกเรื่องหนึ่งผมเอาไว้ตรงท้ายสภาพอากาศเนี่ย
เออเออ
สภาพอากาศที่แปรปรวนเดี๋ยวน้ำท่วมเดี๋ยวฝนตกนี่นะ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เป็นปัญหานะมันก็เป็นปัญหาต่อผลต่อต่อผลต่อปริมาณต่อผลการผลิตนะนะจิต
ครับ ใช่ใช่ ใช่แน่นอน
แต่อีกเรื่องหนึ่ง อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องนี้มันเป็นมานานแล้วนะจิต
อะไรอีก
คนที่เป็นเกษตรกรเนี่ย มีอยู่เยอะนะตอนเนี้ยที่เป็น
อ่ะ
เป็นคนเป็นเป็นคนแก่
<laughs> แน่นอน เมื่อก่อนหนุ่มๆไม่ทำแต่ตอนนี้คนหนุ่มไปทำแล้วล่ะ
นะจิต คนหนุ่มที่กลับไปทำยังไม่เยอะนะนะจิตยังเป็นคนแก่เยอะกว่านะ
อืม
คือคือนะจิตนึกภาพออกไหม
แน่นอน
คนคนเฒ่าคนแก่เนี่ยเขาทำการเกษตรมาชั่วชีวิตเขาเนี่ย
อืมอืม ใช่ใช่
เขาปลูกเขาปลูกข้าวเขาก็จะปลูกข้าวอยู่อย่างนั้นน่ะมาชั่วชีวิต
เออ ก็อย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละ
เขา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 ปลูกเขาปลูกข้าวโพดเขาปลูกอ้อยอะไรเขาก็จะปลูกอย่างนั้นน่ะอยู่อยู่ชั่วชีวิตแล้วเขาก็จะทำตามความเข้าใจของเขาอ่ะเขาก็ใช้เทคโนโลยีไม่เป็น
เออ เออเออ อ่าใช่
เขารดน้ำเท่าไหร่เขาใส่ปุ๋ยเท่าไหร่เขาก็ใส่อยู่อย่างเงี้ยเขาสั่งปุ๋ยมาเท่าไหร่เขาก็สั่งมาอย่างนั้นน่ะ
อ่า กู กูทำของกูอย่างนี้มึงเป็นใครจะมาบอกกูเออนั่นแหละ
เออ ใช่มึงจะมารู้ดีกว่ากูได้ไงอะไรอย่างเงี้ยนะนี่นี่คือปัญหาปัญหาก็คือคนเหล่านี้
อืมเออ อืม
คือโดยธรรมชาติเนี่ยคนคนที่ทำเกษตรกรรมมาตั้งแต่โบราณโบราณเนี่ยเขาไม่ได้เรียนอะไรมามากมายนะแล้วเขาก็ทำมาจากประสบการณ์จากความเข้าใจของเขาแต่ถ้าถ้าถ้าเรามีการแข่งขันแบบเดิมประเทศยังล้าหลังอยู่แบบเดิมไม่มีเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยเราก็ยังอยู่ในสภาพที่โอเคเราอาจจะอยู่ในฐานะที่ไม่ได้เสียเปรียบหรือไม่ได้ด้อยกว่าประเทศอื่นแต่ณวันนี้ประเทศอื่นเขาเขาก้าวไปไกลแล้วนะจิ๊ด
ใช่ใช่ ครับ อ่า คือเรามีเทคโนโลยี
ผลผลิตต่อไร่เขาสูง
นั่นแมวเขาเรามีเทคโนโลยีสมัยใหม่กระทรวงเกษตรก็บอกมันอยู่เรื่อยแต่ว่าเท่าที่ผ่านมานี่
อืม
เกษตรกรรู้กี่คนว่าใช้ตรงนี้มีอะไรอย่างเงี้ยปัญหาคือกระทรวงเกษตรต้องไปทำให้เกษตรกรรู้
อ่า ใช่แล้วเรื่องนี้คือเรื่องใหญ่ดรเฉลิมชัยอ่ะผมว่าแก้แก้ยากเรื่องนี้
อืม ครับ <laughs> ใช่
ผมยังเป็นหนักใจแทนดรเฉลิมชัยเลยนะจิตกระทรวงเกษตรจะไปเปลี่ยนคนแก่เกษตรกรเหล่านี้ให้เขามาใช้เทคโนโลยีเป็นเนี่ย
<laughs> นั่น ไม่รู้ละ
มันไม่ง่ายอ่ะนะจิต
ต้องทำ หน้าที่หนึ่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตร
มันไม่ง่าย คือ คือหนึ่งนะ
อีกสี่นาทีนะแมว
มันต้องใช้เงิน
<coughs> กับ
อ่าหนึ่งมันต้องใช้เงินสองเจ้าหน้าที่รัฐกับสถาบันการศึกษาต้องโดดลงไปช่วยเขาจริงๆแล้วต้องไปวางแผนสร้างระบบวางน่าจะต้องไปเปลี่ยนคนนี่นะให้มาใช้เทคโนโลยีเป็นเนี่ยผมบอกได้เลยไม่ใช่เรื่องง่ายนะจิต
กับ ใช่ ใช่ อ่า ไม่รู้ผมฝากศูนย์ เอไอซี
หนึ่ง
ของท่านอลงกรณ์ด้วย <laughs> ไปดูแลเรื่องนี้ด้วย
ไม่ไม่ง่ายเลยไม่ง่ายเลย ต้องใช้ความพยายามสูงมากยกเว้นว่ามีคนรุ่นใหม่ลงไปเป็นเกษตรกรมากขึ้นแต่ว่าปัจจุบันนี่ยังมีคนแก่ทำเป็นเกษตรกรอยู่อยู่เยอะนะจิต
อ่า ครับ อืม
ไอเนี้ยคือปัญหาหนึ่งเพราะว่าพอมันเป็นแบบเนี้ยมันมันเลยทำให้ผลผลิตต่อไร่ในเรื่องต่างๆประสิทธิภาพในการผลิตหรือแม้กระทั่งการผลิตที่ไม่ตรงกับที่ตลาดต้องการเนี่ยอย่าง
ครับ
นาจิตจำได้ไหมที่เราเคยพูดเรื่องการจัดโซนนิ่งทางด้านการเกษตรอะไรต่างๆเนี่ย
อ่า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  อ่า
มันจะไปจัดไปแบ่งทั้งเรื่องสภาพ ดินสภาพพื้นที่ ลักษณะของปริมาณว่าจะต้องปลูกเยอะปลูกน้อยมันสอดคล้องกับความต้องการในตลาดหรือเปล่าอะไรต่างๆพวกนี้มันจะมีผลหมดเลยนี่นะ
ครับครับ
แล้วที่สำคัญคือนาจิตที่เคยเล่าไปนะเกษตรกรไทย
อ่า
มากกว่า เกินครึ่งอ่ะหรือทั่วประเทศอ่ะที่เคยที่เคยเล่าให้ฟังไปว่าถ้าไปจังหวัดไหนทั่วประเทศมีแต่คนปลูกข้าวเต็มไปหมดเนี่ยนะจิตเชื่อไหมว่า
อืมอืม อ่า <laughs>
คน
นานาทั้งนั้น
เกษตรกรไทยเออเกินครึ่งเนี่ยปลูกข้าวแล้วไอ้ข้าวเนี่ยมันใช้น้ำเยอะนะจิตมีที่ไหนนะข้าวใช้น้ำน้อยบ้างอ่ะ
เออใช่น้ำทั้งนั้นแหละ
ข้าวอ่ะมันใช้น้ำเยอะ แล้วที่สำคัญคือ
เออ
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ไอ้ที่ดินปลูกข้าวไอ้ที่นาปลูกข้าวที่มันอยู่ใกล้กับระบบชลประทานอ่ะมันมีน้อย
เออเออ อ่า
แล้วมันก็เป็นปัญหาที่มันมันใช้น้ำเยอะแต่ดันไปอยู่ไกลระบบชลประทานชลประทานไปไม่ถึงแล้วที่สำคัญคือไอ้ข้าวมันก็เป็นพืชที่ราคาไม่ดี
ก็นั่นแหละ อ่า
ไปสู้ไปแข่งขันเขาก็ลำบากอย่างที่เราเล่าไป เมื่อเมื่อวันเสาร์หรืออะไรเนี่ยนะเรื่องเรื่องข้าวเนี่ยนะ
ก็ ก็นั่นแหละ บ่นกันปีนี้ข้าวน้ำไม่ดีก็ไปอยู่ไกลน้ำจะดีได้ยังไง
อืม อ่ะ
เออ
คือมันมีปัจจัยแล้วมันมีจุดอ่อนเยอะอ่ะ
อ่ะ อ่ะ
อืม
ใกล้หมดเวลาแล้วนะแมวก็ตัดบทไปเลย
เนี่ยฮะ นี่คือปัญหาว่า
กับ
เราเองเนี่ยรัฐบาลราชการเนี่ยก็ยังไปวนเวียนใช้วิธีเก่าๆรัฐบาลสี่ปีไปรัฐบาลสี่ปีไปแต่ว่าเกษตรกรยังอยู่นะครับก็ยังจนอยู่อย่างเดิม
อ่า ก็เท่ากับว่าเทคโนโลยีใหม่ๆ
นี่คือปัญหาประเทศไทย
ห้าจี เรามีหมดแล้วแต่วิธีการ เกษตรก็ใช้วิธีเก่าๆเจ้าหน้าที่รัฐบาลก็ใช้วิธีเก่าๆ โดยไม่ได้สนใจเทคโนโลยีเลยนั่นแหละครับอ่ะก็อย่างที่เห็น
ครับ เพราะฉะนั้นถ้าไม่แก้ไม่ไม่แก้ตรงรัฐบาลไม่แก้ตรงเจ้าหน้าที่รัฐแล้วไม่ไปพัฒนาไม่ไปพัฒนายกระดับขีดความสามารถของเกษตรกรเนี่ยนะ
ครับ ครับ
มันก็จะจมปลักอยู่กับปัญหายิ่งทำยิ่งจนอยู่แบบนี้แหละครับ
อ่ะเอาละครับก็ข่าวค้นคนเกษตรก็มาถึงช่วงสุดท้ายอย่าลืมนะครับติดตามเราครับข่าวค้นคนเกษตรทุกวันเสาร์อาทิตย์ แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงครึ่งสถานีโทรทัศน์ ดาวเทียมเกษตรนำไทย ถ้า ดูผ่านกล่อง ซี แซด ไอ พี เอ็ม กด ห้าสิบสาม ครับถ้าผ่านกล่อง InfoZ พี เอส ไอ หมายเลข หนึ่งสามห้า หรือถ้าท่านติดดูแล้วติดใจดูไม่ทันดูอะไร YouTube เกษตรนำไทยครับสำหรับวันนี้
ครับ
ผมและคุณพิสิทธิ์แทนทิวและทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ